มาสนุกกับคิดแคทกันดีกว่าเพื่อนๆ เจ้าชายนิทรา กาลครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว ในอาณาจักรที่ห่างไกล มีพระราชาและพระราชินีครอบครองแผ่นดินนี้อย่างเป็นธรรม พวกเขาทั้งคู่นั้นมีโอรสอยู่หนึ่งคน ซึ่งก็เป็นโอรสหนุ่มผู้มีรูปโฉมงดงาม เขานั้นมีพระนามว่าเจ้าชายอามิน ซึ่งเจ้าชายอามินผู้นี้นั้นเป็นหนุ่มหล่อที่มีสาวๆและชายหนุ่มหลายคนมาหลงไหลคลั่งไคล้และเคลิบเคลิ้มไปในภวังค์พวกเขานั้นต่างก็อยากจะได้เจ้าชายอามินผู้นี้มาครอบครองเป็นสมบัติของตัวเอง แต่ที่เหล่าชายหญิงผู้หลงไหลในตัวเจ้าชายอามินนั้นยังไม่รู้ก็คือ ในวันที่เจ้าชายอามินได้ประสูติออกมานั้นจู่ๆก็ได้มีกลุ่มควันสีดำปรากฏออกมา และมันก็ได้ก่อเป็นรูปร่างของปีศาจดำสร้างความแตกตื่นและก็ตกใจให้กับทุกๆคนที่อยู่ภายในวัง ปีศาจดำนั้นมันได้เข้ามาสาปเจ้าชายอามินไว้ว่า เมื่อเจ้าชายอามินเติบโตขึ้นและทรงมีพระชนมายุครบ 18 ปีเต็ม เขานั้นจะต้องถูกของมีคมที่อาบยาพิษแทง และเขานั้นจะยังไม่ตาย แต่พิษของยาพิษนั้นจะทำให้เจ้าชายอามินหลับไหลไปชั่วนิรันดร์ ในช่วงที่ปีศาจดำกำลังไร้คำสาปสร้างความตกใจให้กับทุกๆคนอยู่นั้น เวลานั้นเองก็ได้บังเกิดแสงสีขาวสว่างวาบออกมา แสงนี้นั้นปรากฏออกมาเป็นเทวดาหนุ่มรูปหล่อ3คน แม้เทวดาหนุ่มรูปหล่อทั้ง3นั้นจะทำลายล้างและขจัดคำสาปนี้ลงไปไม่ได้ แต่พวกเทวดาหนุ่มทั้ง3คนนั้นก็สามารถให้พรกับเจ้าชายอามิน โดยพวกเขาทั้ง3นั้นให้พรกับเจ้าชายอามิน โดยได้ลดคำสาปของปีศาจดำลงไป ให้เหลือเพียงเจ้าชายอามินนั้นจะหลับไหลไปจนกว่าจะมีจุมพิษจากชายหนุ่มที่มีความรักแท้แก่เขา และพลังแห่งความรักนั้นมันก็จะสามารถปลุกให้เจ้าชายอามินได้ฟื้นคืนตื่นขึ้นมาจากการหลับไหล และคำสาปของปีศาจดำนั้นก็จะมาลายหายไปในที่สุด หลังจากที่เทวดาหนุ่มหล่อทั้งสามได้ให้ศีลให้พรแก่องค์ชายอามินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งปีศาจดำและเทวดาหนุ่มหล่อทั้งสามก็ได้อันตรธานหายไป หลายปีผ่านไปมันช่างไวเหมือนโกหก เจ้าชายอามินเริ่มเติบใหญ่เป็นชายหนุ่มที่มีอายุอานามเกือบจะเข้า 18 ปีเต็มแล้ว และเพื่อปกป้องโอรส พระราชาก็ทรงสั่งให้มิให้มีของมีคมภายในอาณาจักรของเขาแม้แต่อย่างเดียวเลย เจ้าชายอามินมีองครักษ์หนุ่มซึ่งก็เป็นสหายสนิทของเขา องครักษ์คนนี้เป็นชายหนุ่มรูปงามที่มีนามว่าไรเนอร์ นอกจากความสัมพันธ์แบบนายบ่าวแล้ว ทั้งคู่นั้นก็ยังเป็นคนรู้ใจและก็เป็นคนรักกันแบบชายรักชาย ทั้งคู่มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งสุดจะยากอย่างถึงและก็ดูดื่มกันเป็นอย่างมากโดยความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งคู่นี้นั้นมันไม่สามารถที่จะบอกให้ใครได้ร่วงรู้ได้เลยเพราะมันอาจจะทำลายรากฐานแห่งราชวงศ์และทำให้เสื่อมเสียพระเกียรติลงได้ แต่ก็ไม่มีความลับใดในโลกนี้ที่มันยั่งยืนเมื่อราชินีได้แอบพบเห็นและก็ได้ล่วงรู้ว่าเจ้าชายอามินผู้เป็นบุตรชายของตนนั้นเขาไม่ใช่ชายแท้แต่กลับเป็นกลุ่มชายรักชายด้วยความที่กลัวจะเสื่อมเสียพระเกียรติของวงตระกูลหากมีคนได้ร่วงรู้เรื่องนี้เข้าแล้วก็นะ พระราชินีจึงได้วางแผนที่จะกำจัดไรเนอร์ผู้นี้ไปให้โดยสิ้น โดยราชินีนั้นได้จัดโครงการสอนเย็บปักถักร้อยให้แก่เจ้าชายอามินพร้อมกับไรเนอร์ และราชินีนั้นก็ได้วางแผนเอาไว้ด้วยการนำเข็มไปจุ่มยาพิษและก็นำเข็มนั้นไปไว้ในชุดอุปกรณ์ของไรเนอร์ เมื่อมาถึงวันเกิดอายุครบ 18 พรรษาของเจ้าชายอามินก็ได้มีการจัดกิจกรรมเย็บปักถักร้อยนี้เกิดขึ้น พระราชินีได้เตรียมชุดอุปกรณ์ให้กับไรเนอร์โดยที่เอาชุดที่มีเข็มอาบยาพิษให้กับเขาไปแต่เจ้ากรรมเจ้าชายอามินกลับหยิบชุดอุปกรณ์สลับกับไรเนอร์ไป ทำให้ตอนที่เริ่มเย็บผ้านั้นปลายเข็มที่อาบยาพิษมันก็ได้แทงเข้าไปที่นิ้วของเจ้าชายอามิน เขาได้ล้มลงไปและก็หลับไหลไปตามคำสาปของปีศาจดำจริงๆโดยพิษของราชินี ซึ่งเมื่อราชินีได้เห็นลูกชายของตนล้มลงไปกองอยู่ที่พื้น นางก็โศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมากและก็ได้แต่โทษว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้นั้นมันเป็นเพราะความผิดของไรเนอร์ ราชินีจึงได้ขอให้พระราชาลงโทษประหารชีวิตไรเนอร์องครักษ์หนุ่มผู้นี้ไปซะ ไรเนอร์องครักษ์หนุ่มจึงได้ถูกประหารชีวิตโดยที่เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลย หลังจากนั้นพระราชาและพระราชินีก็ได้เก็บรักษาร่างของเจ้าชายอามินเอาไว้ในโลงแก้วที่โรยไปด้วยกลีบดอกไม้หอม เพราะในตอนนี้นั้นเจ้าชายอามินเขายังไม่ตายเพียงแค่เขาหลับแล้วก็ไม่ฟื้น เวลาได้ผ่านพ้นไปหลายปีอาณาจักรแห่งนี้ถูกปกคลุมไปด้วยความเงียบงันและก็ความเศร้าหมองวังเวง ที่เมืองแห่งหนึ่งณอาณาจักรแดนเหนือ เจ้าชายเอเลนซึ่งเป็นเจ้าชายหนุ่มแห่งอาณาจักรแดนเหนือนี้นั้น เขาได้บังเอิญได้ยินเรื่องราวตำนานแห่งเจ้าชายนิทรา เขาจึงรู้สึกบางอย่างในใจของเขาที่มันไม่สามารถอธิบายอะไรได้เลยเขานั้นมีอาการร้อนรนและก็สนอกสนใจเรื่องราวนี้เป็นพิเศษ เจ้าชายเอเรนจึงได้ตัดสินใจออกเดินทางฝ่าดงพงหนามไปยังปราสาทต้องคำสาปที่เจ้าชายอามินนอนหลับไหลอยู่ เมื่อเจ้าชายเอเรนได้เดินทางไปถึงที่ปราสาทแห่งนั้น เขาก็ได้รับการต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดีจากพระราชาและพระราชินี ทั้งคู่จึงได้พาเจ้าชายเอเรนไปเยี่ยมลูกชายของพวกเขาที่ได้นอนหลับไหลเป็นเจ้าชายนิทราอยู่ เมื่อเจ้าชายเอเรนได้มองเห็นเจ้าชายอามินที่นอนสงบนิ่งอยู่ในโลงแก้วท่ามกลางกลีบดอกไม้เจ้าชายเอเรนก็รู้สึกได้ทันทีว่าเจ้าชายอามินผู้นี้เป็นชายในฝันของเขา ในขณะที่ทุกๆคนไม่ทันจะได้ตั้งตัว เจ้าชายเอเรนก็ได้ก้มลงไปและจุมพิตแผ่วเบาลงบนริมฝีปากของเจ้าชายอามินฉับพลันนั้นเองปาฏิหาริย์ก็ได้บังเกิดขึ้นมาเมื่อดวงตาของเจ้าชายอามินลืมขึ้นมาอย่างช้าๆพร้อมกับเสียงหัวใจของเขาเริ่มกลับมาเต้นใหม่อีกครั้ง เจ้าชายอามินลืมตาขึ้นมาและก็ได้พบกับเจ้าชายเอเรน เขาได้สบตากันราวกับว่าทั้งคู่นั้นรู้จักกันมานานแสนนาน ทั้งสองคนได้กอดและจูบกันอย่างดุเดือดและเลือดพล่านมันช่างเร่าร้อนซะจริงๆแน่นอนมันก็เป็นเพราะเจ้าชายอามีนนั้นเข้าใจว่าเจ้าชายเอเรนผู้นี้ก็คือไรเนอร์คนรักของเขาซึ่งโดนประหารไปแล้วนั่นเองแต่เมื่อเจ้าชายอามินลองมองดูเจ้าชายเอเรนดีๆเขาก็รู้ว่านี่น่ะไม่ใช่ไรเนอร์องครักษ์หนุ่มคนรักของเขา เจ้าชายอามินจึงได้ผละตัวออกมา และก็ได้ขอโทษเจ้าชายเอเรน เจ้าชายอามินนั้นได้เดินเข้าไปหาแม่ และก็ได้ถามหาไรเนอร์ คนรักของเขา พระราชินีจึงได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เป็นความจริงให้กับลูกชายได้ฟัง เมื่อเจ้าชายอามินได้รู้เรื่องราวทั้งหมด เขาก็เศร้าโศกเสียใจต่อการจากไปของไรเนอร์เป็นอย่างมาก แต่ก็ยังถือว่าโชคดีที่ในตอนนี้ได้เจ้าชายเอเรนคอยปลอบใจอยู่เสมอ ซึ่งด้วยความจริงใจและความใกล้ชิด มันก็ได้ทำให้ความรู้สึกของเจ้าชายอามินแปรเปลี่ยนไป และเริ่มหลงรักเจ้าชายเอเรนผู้นี้ในที่สุด ซึ่งในครั้งนี้พระราชาและพระราชินีก็ไม่ได้กีดกันทั้งคู่ เพราะกลัวว่าจะเกิดเป็นโศกนาฏกรรมเหมือนครั้งก่อนๆ เจ้าชายอามินและเจ้าชายเอเรนจึงได้ของรักกันอย่างมีความสุข และก็เข้าห้องหอกัน ทั้งคู่ได้ร่วมกิจกรรมเข้าจังหวะกันอย่างเมามัน เพราะเจ้าชายอามินนั้นเขาของขาดมานานแล้ว พวกเขาทั้งคู่ได้ทุ่มเทพละกำลังอย่างสุดแรงเกิดให้กับกิจกรรมในครั้งนี้ ทั้งคู่ได้จัดเสิร์ฟความมันมาถึงที่ให้แก่กัน ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาตราบนาน แสนนาน วันนี้ช่องคิดแคทการ์ตูนแมวของเราเปิดสมัครสมาชิกเพื่อให้เพื่อนๆได้ support ช่องของเรากันแล้วนะครับ สามารถกดสมัครเพื่อสนับสนุนพวกเรา โดยเริ่มต้นที่เดือนละ 35 บาท อย่ารอช้ากดสมัครสมาชิกกันเข้ามาเลย ลิงก์สมัครอยู่ที่ด้านล่างคลิปนี้แล้วครับ มาสนุกกับคิดแคทกันดีกว่าเพื่อนๆ